กดเข้าไปนะคะที่รายการคำขอนะคะ เพื่อ ไปดูรายการทั้งหมดนะคะ ที่กำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินงานนะคะ ค่ะเมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเห็นว่า ที่หน้ารายการคำขอของเราเนี่ย ในตารางด้านล่างนะคะตารางรายการคำขอเนี่ยมีคำขอเลขที่อ้างอิงหนึ่งสี่ศูนย์สี่ของเรานะคะ เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ เมื่อเราต้องทำการต้องการทำการยื่นเนี่ยก็ให้เลือกที่คำขอนั้นๆนะคะ จากนั้นก็กดปุ่มยื่นคำขอนะคะ จากนั้นนะก็จะมีข้อความนะคะ confirm นะคะว่าต้องการยื่นคำขอที่เลือกนะใช่หรือไม่นะคะ ถ้าต้องการยื่นนะคะก็ให้กดปุ่มโอเคนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีข้อความแจ้งเตือนนะคะว่าได้ทำการยื่นคำขอไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กรุณานะคะรอการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ค่ะ จะเห็นนะคะว่าที่คำขอเลขที่อ้างอิงหนึ่งสี่ศูนย์สี่ของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยสถานะของเอกสารนะคะก็คือรอตรวจสอบเอกสารนั่นเองค่ะ ในส่วนนี้นะคะกระบวนการนี้ก็จะต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่นะคะด่านที่ท่านทำการ กรอกข้อมูลที่ขอขอออกใบ พี ซี เนี่ยทำการ รับคำขอของท่านก่อนนะจึงจะ สถานะจึงจะเปลี่ยนไปนะคะแล้วก็ เป็นในกระบวนการถัดไปนะคะ